ชีทเดย์ เราจะทำได้เดือนละกี่ครั้งคะ อันนี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะตอบอย่างนี้แล้วกันนะ ชีทเดย์ นะครับมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะอยากกินแค่ไหนครับ และที่นี้นะครับผมไม่แนะนำด้วยให้ทำ ชีทเดย์ ครับ เป็น cheat meal ก็พอครับ เป็นแค่มื้อเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนี้ให้ฟังนะ สมมุตินะครับในอาทิตย์นั้นนะ7วันนั้นนะเราทำ calorie deficit วันละประมาณ200แคลนึกออกไหมครับ เราทำวันละ200แคลนะ แคลติดลบวันละ200แคล7วันเท่ากับ 1,400 แคลนะครับทำ6วัน6วันก็ 1,200 แคลนะครับ วันสุดท้ายวันที่ 7 แล้วแบบพี่อยากจะ ชีทเดย์ มากเลยนะครับ ไปจัดเลยครับ จัดหนักชาบู จัดหนักปิงซู เกินขึ้นมานะครับ สมมติเกินมา 600 แคลนะครับ 600 แคลตรงนั้นนะครับ มันก็จะไปหักจากที่เราทำได้ 1,200 อ่ะ มันก็จะเหลือเท่ากับว่าทั้งอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์อ่ะ เราหักไปได้แค่พันได้แค่600เอง ครึ่งหนึ่งเอง นึกออกไหมครับ หรือบางคนซ้ำร้ายกว่านั้นจัดหนักมากเกินไป เกินเข้าไปเป็นพันทำให้ทั้งอาทิตย์นั้นน่ะแทบไม่ได้ผลหรือว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยนะครับ มันเลยเป็นการ เสียเวลาเปล่าทั้งอาทิตย์นะครับ โดยการกับอีกแค่แบบโอ้ยอยากจะ ชีทเดย์ ทั้งวันอยากจะแบบปล่อยตัวปล่อยใจหลุดโลกกินอะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ย มันจะเยอะมากเกินไปครับ ถ้าเกิดเป็นผมแนะนำนะ cheat meal ก็พอครับ cheat meal บอกว่าเฮ้ยสมมติว่าอยากกินอย่างผมชอบกินไอติมใช่ไหม แบบโหอยากกินไอติมอ่ะก็ไปจัดสักลูกหนึ่งอย่างเงี้ยพอครับแค่นี้เลยพอแล้วลองสังเกตดูนะถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนนะเราหิวมากๆเราอยากกินอันนู้นอันนี้มากๆนะแล้วเราไปสั่งนะครับเราวู่วามสั่งอ่ะมันจะเยอะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้นะอย่างผมรู้ว่าผมอยากกินไอติมใช่ป่ะผมจะกินข้าวก่อนข้าวปกตินะข้าวที่อยู่ในโปรแกรมอยู่ปกตินะครับกินข้าวเสร็จปุ๊บมันเริ่มอิ่มแล้วไงแล้วพอไปสั่งไอติมอ่ะมันจะไม่วู่วามครับควรจะทำแบบนี้ดีกว่านะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private อยู่นะครับสิ่งที่ได้ในคอร์สเลยนะครับคือ1โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างมีบอกหมดนะครับไม่ต้องคำนวณแคลอรี่ ผมคำนวณมาให้แล้วเป็นน้ำหนักของอาหารให้แล้วนะครับส่วนที่2นะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกายครับออกกำลังกายแบบไหนอยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับต้อง cardio ยังไงโซนหัวใจเท่าไหร่นะครับกี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนนะครับผมสอนหมดแบบละเอียด ในคอร์สเทรนแบบ private 11 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะไม่ต้อง cheat day หรอก cheat meal ก็พอแล้วครับ